สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ โดยเฉพาะพี่น้อง FC ที่อยู่ในประเทศและที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ครับพ้อกันอีกแล้วครับช่องลาวอีสาน ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับโรคโควิด 2019 ผู้ติดเชื้อและก็10จังหวัดที่ติดเชื้อสูงสุดอยู่ในประเทศไทย มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ เบิ่งกันได้ฟังกันนะครับนะและก็อีกเรื่องราวหนึ่งก็เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประจำวัน ของแต่ละมื้อของแต่ละเว็น อยู่ในภาค ต่างๆในประเทศไทยและเรื่องที่ต่างประเทศเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ ฟังกันได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ครับพบกันมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 26 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับ กับสำหรับโควิดมื้อนี้นะครับติดเชื้อใหม่ทั้งหมด 18,501 รายนะครับเนาะ ที่นี่เสียชีวิตในมื้อนี้นะครับ229ราย นะครับ เมื่อเบิ่ง10จังหวัดที่ติดเชื้อโควิด 2019 สูงสุด จังหวัด แรกคือจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ 4,178 ราย จังหวัดที่2จังหวัดสมุทรปราการ 1,887 ราย จังหวัดที่3จังหวัดสมุทรสาคร982 ราย จังหวัดที่4จังหวัดชลบุรี873 ราย จังหวัดที่5จังหวัดนครราชสีมา693 ราย จังหวัดที่6จังหวัดนนทบุรี504 ราย จังหวัดที่7จังหวัดราชบุรี493 ราย จังหวัดที่8จังหวัดระยอง472 ราย จังหวัดที่9จังหวัดฉะเชิงเทรา459 ราย จังหวัดที่10จังหวัดสุดท้ายนะครับสำหรับมื้อนี้จังหวัดบุรีรัมย์432 ราย นั่นเป็น10จังหวัดที่ติดเชื้อโควิด 2019 สูงสุด ในวันที่ 26 เดือนสิงหาคม 2564 นะครับ ลั่นหรือฆ่ากันแน่นะครับอะไรเป็นหัวข้อนะครับนะครับ กับเมื่อวันที่ 25 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงเหนือ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีนายอำเภอกันทรลักษ์และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ของสภ.กันทรลักษ์ได้เดินทางมาตรวจ สอบที่เกิดเหตุซึ่งมีการใส่อาวุธยิงกันเสียชีวิต เมื่อช่วงเวลาของวันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับเนาะ ครับจากการที่เขามา ตรวจที่เกิดเหตุนะครับ ก็ได้ความว่า เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2564 มีเจ้าหน้าที่ ต่างๆของ องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงเหนือ ได้มาพบปะสังสรรค์กัน หลังจากเลิกงานไปแล้วนะครับเนาะ มีการ พบปะสังสรรค์กันระหว่าง เจ้านายกับลูกน้อง นะครับ ที่นี่ระหว่างที่การพบปะสังสรรค์กันหรือว่าการมีการกินเลี้ยงกันอยู่ขณะนั้นนะครับกินเลี้ยงกันอยู่ขณะนั้น นะครับ ก็มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงเหนือคือนายประกอบ นะครับเนาะ นามสกุลบนอินอาราม นะครับ ที่นายประกอบนะครับก็ได้เอาปืนขึ้นมาโชว์ นะครับบอกลูกน้องของตัวเองว่าเอาปืนขึ้นมาเช็คบ่ได้เช็คโดนแล้วนะครับเอามาขึ้นปืนขึ้นมาเช็คนะครับ พอเช็คไปก็บอกว่านายประกอบคิดว่าปืนของตัวเองบ่มีกระสุนจริงนะครับ เช็คไปเช็คมาตอนนี้ก็ยกปืนเล็งไป ทางนั้นเล็งไปทางนี้นะครับก็ลั่นไกบ้างนะครับนะสุดท้ายนายประกอบนะครับลั่นไกปรากฏว่ามันมีกระสุนจริงอยู่ในปืน นะครับมีกระสุนจริงอยู่ในปืนกระสุนนั่นก็ นะครับ ลั่นไกมันก็ปืนเกิดเสียงดังขึ้นนะครับทำให้กระสุนนั้น นะถูกนางสาวลัคนาโททองนะครับเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ห่างจากนายประกอบประมาณ1 เมตรนี่ ตรงบริเวณหน้าอกพอดีนะครับ จะทำให้เจ้าหน้าที่ที่ อยู่บริเวณนั้นตกใจครับและสุดท้าย ก็ได้เอานาง ลัคนาโททอง ไปส่งโรงพยาบาลกันทรลักษ์นะครับ และเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับเนาะส่วนนายประกอบและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล กระโดดเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหา บอกว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และมีอาวุธ ปืนไว้ครอบครองโดยบ่ได้รับอนุญาตนะครับ สุดท้ายนายประกอบก็โดนจับและดำเนินคดีต่อไป มันลั่นหรือว่ามันฆ่ากันแน่พ่อแม่พี่น้องคิดเอาเองนะครับเนาะ ถ้าเฮาไปเอาปืนเนี่ยมันต้องคนเฮ็ดเป็นบ่ครับคนยิงมันจังสิดัง อยู่ซื่อๆมันดังขึ้นโอ้เป็นปืนปาฏิหาริย์แล้วครับ อยู่ซื่อๆมันดังโป่งไปติดพวกนั้นตายแล้วโดยที่คนบ่ได้ไปเฮ็ดไปหยังมันนั่นอันนั้นก็เรียกปาฏิหาริย์นะครับอันนี้คนเอามาเช็คนะครับแต่ทำนะครับทำการเช็คปืนทำไมต้องมาเช็คในวงการที่ว่า ดื่มสังสรรค์เฮฮากันจังซี่นะครับเนาะก็น่าคิดคือกันนะครับข้อนี้ นะครับถึงเป็นที่มาว่าลั่นหรือฆ่ากันแน่นะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ